โอเค กลับมาอีกแล้วนะครับ กับเครื่อง Arduboy <laughs> รอบนี้ทำให้เหมือนกับ Game Boy Advance เนาะ ก็ เน้นสายเปลือยหน่อย ไอ้ที่ดูเป็นฝุ่นๆนี่คือแป้ง มันคือแป้ง เหตุผลง่ายๆ ก็เพราะว่าไม่อยากให้สายพวกนี้มันหลุดนะครับ เพราะหลุดแล้วขี้เกียจต่อ ทีดีน นี่ ใส่เสียงด้วย ที่ปุ่มก็เป็นปุ่มแบบนี้ไปเลย on board นี่ ก็เทสให้ดูประมาณนี้ฮะ <laughs> ตัวนี้ก็ใช้แบตจริงๆ ตัวนี้คือ 450 มิลลิแอมนะ แต่ว่าตอนซื้อเนี่ย สเปคมันจะบอก 800 นะ แล้วจุดที่น่าสนใจคือใช้ตัว Arduino Pro Micro เนาะ อันนี้ใช้ของ Spark Fun แล้วตัวบอร์ดเป็นบอร์ดเหลือ เป็นบอร์ดเหลือของ 1.44 เป็น hash 1.44 ที่เสียไป สมัยแรกๆเลยที่ทำ เพราะตอนนั้นยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ส่วนตัวชาร์จเนี่ยใช้ regulator ตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวแปลงไฟขึ้นเนาะ จาก 3.7 ให้เป็น 5.5 เพราะว่าเวอร์ชันก่อนๆที่ทำมาหลายอันเนี่ย มันจะมีปัญหาตรงที่กระแสไม่ถึง ตัวนี้ก็เป็นไอตัว charge port แบบมินินะครับ ที่เหลือก็อาศัยของเดิมของไอตัว hat นี่แหละ เป็นตัวช่วยในการต่อ ทำให้ปุ่ม 2 ปุ่มเนี่ย modify พอเปลี่ยนไอตัว key นี่ออกให้กลายเป็นเนี่ย มันก็จะกดง่ายขึ้น ประมาณนี้ แต่ตอนนี้มันจะเหนียวๆหน่อย เพราะว่าลงกาวนะ อ่ะ ก็เอามาโชว์ให้ดูว่าตัวนี้หน้าตาอย่างนี้ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ